สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Deep Sea Mist นะครับผม หรือว่าเกม One Piece มือถือนะครับ ที่เพิ่งมาใหม่ได้ไม่นานนะครับผม เป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ EP นี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไป sign in กันก่อนเลยดีกว่า ได้เศษชิ้นส่วนมานะครับ แล้วก็นี่ไปทำการล็อกอินกันก่อน วันที่ 4 ถ้าล็อกอิน 7 วันก็จะได้โบอาแฮนค็อกนะครับ อันนี้จะมาสามารถมาเคลมทางพลังงานได้นะครับ แต่ต้องใช้เพชรนะ นี่ ได้สมบัตินะครับ กล่องสมบัติมา พลัสเหรอ อันนี้ก็น่าจะเป็นการเติมเงินนะ จะได้ซันจินะครับ แรง SS นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาโมเรียครับ แรง S ของเรา The Back เก็กโคโมเรีย The Back นะครับ ทำการแบก ทำการอัปเดตไปก่อน นี่ 5 ครั้ง 5 ครั้ง เลเวล 47 แล้ว ตันที่เลเวล 50 นะ จัดไปเลเวล 47 แล้ว สามารถมาดูตรง relationship นี้ได้นะครับ เนี่ย โมเรีย relationship นะครับ 7 เทพโจรสลัดนะครับผม Seven Warlord of the Sea นะครับ เพิ่มพลังชีวิตนะครับ HP บวก 10% ถ้าลงคู่กับทางโดฟามิงโกนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม Attack บวก 10% นะครับ ลงคู่กับน่าจะเป็นเรียวมะ ซามูไรเรียวมะนะครับ ในตำนาน ที่เกาะคิลเลอร์บาร์นั่นเอง แล้วก็มีนี่ครับทิลเลอร์ปาร์คนะครับผม ลงคู่กับทาง ด็อกเตอร์ฮอกแบ็กเหรอ Def นะครับ Def หรือว่า Defense นั่นเองนะครับ บวก 10% นะครับผม อันนี้ Activate อยู่นะ มันจำเป็นต้องลงคู่ไหม หรือว่าแค่มีเฉยๆ Get All Crown มีอย่างเดียวสิ ใช่ไหม แค่มีก็บวกแล้ว ไม่ต้องจำเป็นต้องลงทีมเดียวกัน ใช่ไหม Get All Crown เนี่ย Get Comoria Def บวก 10% แล้วก็มี Thriller Bark 2 นะครับ ลงคู่กับทาง เพโลน่านะครับ แรง A ก็คือมีเพโลน่า บวก speed นะครับ บวก 10% สุดยอดเลย ไหนมาดูโซโลกับลูฟี่ดิ เนี่ย Activate นี่คือมันรันแล้วนะ อ๋อ กดตรงนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ งั้นเราก็ไปกดโมเรียดิ นี่ไง นี่กดแล้ว เรียบร้อย โซโลนี่ จัดไปสองอันนี้แล้วนะ เนี่ย มีทั้งไมค์กัปตันนะครับ กัปตันของฉัน เมื่อมีลูฟี่นะครับ โซโลบวก HP 10% ถ้าเลเวลถัดไปบวก 12% นะ เพิ่มอีก 2% แล้วก็ตอนนี้เรามีทาชิงินะครับผม โซโลบวก Def นะครับ 10% นะครับ เลเวลต่อไป 12% ก็คือเพิ่มทีละ 2% นั่นเอง แต่ละเลเวลอ่ะ ง่ายๆนะครับ มีอาจารย์นะครับ นี่ครับ อาจารย์ของโซโลนะครับผม มีฮอก ถ้ามีฮอก Attack โซโลบวก 10% นะครับ แล้วก็สมุไรเรียวมะนะครับ ในตำนาน ถ้ามีนะ speed โซโลจะบวก 10% ประมาณนี้ ส่วนลูฟี่เรายังไม่มีสักตัวเลยเว้ย อัพลูฟี่ดิ อัพไปก่อน อัพตัวไหน อัพคาลิฟาได้ เลเวล8นะครับ ฮอกแบ็กนี่เอาลงดีไหม จริงๆมันก็เพิ่มลงเพิ่มเลือดได้นะ ฮอกแบ็กอะ ใช่ป่าวะ ไหนขอดูดิ ขอดูฮอกแบ็กหน่อย skill ของเขานะ Attack 100 damage เนาะ ไปหาศัตรูนะครับ น่าจะเป็นศัตรูเดี่ยว skill ที่1 skill ที่2เป็น Attack บวก Attack ใส่ร้อยใส่ damage ใส่ศัตรู 137% เปลี่ยนเป็นพิษเหรอ 20% ติดพิษนะมั้ง โอ้โห ติดพิษแล้วก็ลดทำ damage 25% ของ damage ทั้งหมดของฮอกแบ็กนะ 2 turn ก็คือติดพิษใส่ศัตรู แล้วก็ skill passive นะครับ restore 150 หน่วยนะ เมื่อทำการโจมตีแบบ basic ใส่ศัตรู ถ้าเกิดเลเวลถัดไปนี่ก็จะเพิ่มจะทำการ heal มากขึ้น แล้วก็ heal ใส่ ให้กับเพื่อนของเราด้วยอ่ะ แต่ skill แรกน่าจะเป็นการ heal ให้กับตัวเองเท่านั้นนะ เนี่ย restore 150 นะครับ ถ้าเกิดอัพให้มันสูงๆเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อทีมรวมๆได้นะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ฮอกแบ็ก เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยใน chapter ที่ 3 กันต่อเลยนะครับ คราวที่แล้วนี่ก็เกือบจะจบกันแล้ว วันนี้มาลุยกันต่อเลย อันนี้เป็น เจ้าหญิงเงือกเหรอ ไปรับฟรีกันก่อน ได้เศษชิ้นส่วนระดับ S มา1เศษ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย กุญแจสมบัตินะครับ น่าจะไปเปิดกับขีดผมหีบสมบัติได้ รับของอะไรอย่างงี้ เรามานี่กันดีกว่า กาชาดีกว่า มีอะไรใหม่ๆมั่งมาดูหน่อย โซโลยังไอ้นี่ตู้เดิมเลย อันนี้ฟรีได้1ครั้งนะครับ ส่วนไอ้เศษสีเขียวเนี่ย เศษสีเขียวเนี่ยผมมีอยู่2เศษด้วยกัน เรามาจับฟรีก่อน ไปเลย สีฟ้านี่หว่า ได้มาเป็นคาลิฟาครับ เรามีอยู่แล้วไง เป็นตัวที่เรามีอยู่แล้ว มันก็เลยแปลงเป็นเศษคาลิฟาเนี่ยบวก เห็นไหม แปลงเป็นเศษ20 น่าจะเป็นอัพดงอัพดาวได้นะ เนี่ย เข้าไปที่ follow ไปที่คาลิฟา อัพดาวได้ไหมครับ Advance เนี่ย อันนี้เป็นกรีนใช่ไหม ใช้หินนะครับ หินสีเขียวเนี่ย 15 หินนะ ในการอัพ เราไปอัพให้ตัวอื่นก่อนดีกว่าปะ ลูฟี่อัพได้ปะ โซโลอัพได้ เก็กโคโมเรียอัพได้ เราอัพให้เก็กโคโมเรียก่อนเลยดีกว่า ปะ เป็นสีเขียวบวก2 บวก1 green บวก1 อัพให้โซโลด้วย จาก white กลายเป็น green อัพให้ลูฟี่ไปด้วย green บวก1แล้ว ให้ตัวหลักของเรา3ตัวให้เทพๆก่อน เราไปลุยกันเลย แล้วเดี๋ยวเล่น แล้วเดี๋ยวให้ได้ ไอ้การ์ดสีเขียวอีก8ใบ เป็นครบ10ใบ แล้วเดี๋ยวผมมากด สุ่มกาชา10ครั้งแม่งเลย ท้ายคลิป อ่าฮะ ไปเลยครับ แต่ละด่านก็จะใช้พลังงานอยู่6นะ ก็ถือว่าน้อยนะ ถือว่าเกมใจดีใช้ได้ ไปลุยกันเลยครับ ต่อยไม่เข้าเลยเว้ย แต่เราอัพทางโมเรียแล้วก็ลูฟี่แล้วก็โซโลมาแล้วนะ คาลิฟาที่ต่อยไม่เข้าเลย อุ้ย อุ้ย ตัวแท้งเราเลือดเหลือจะครึ่งหลอดแล้ว งับไป 266 โอ้โห 786 ขี้แตกไปดิ โมเรียแม่งนี่เดอะแบก เห็นไง Player of the Game ไปดิ โถ่เอ้ย MVP ไปเลยดีกว่า ทำ damage ไป 3,300 คนเดียวล้วนๆด้วนๆ โซโล 1,400 ลูฟี่ 1,300 จัดไป สวยๆ เดี๋ยวผมออกไปอัพไอตัวแท้งก่อน ไม่งั้นแม่งยืนลำบาก จริงๆเหอะ นี่ครับมาที่ follow นะครับผม แล้วก็ไปที่ วอลโปนะ อัพแม่งซะหน่อย ไปที่ Advanced ครับ แล้วก็กดไปเลยครับ ใช้ 2,000 เบลลี่ อัพเป็น green นะครับผม แล้วก็อัพเป็น green +1แม่งด้วย จัดหนักเข้าไปเลย โอเค ให้มันแข็งแข็งถึกๆหน่อย มีสามารถมารับ Daily Pack รายวันได้นี่ครับ ฟรีนะครับผม ได้เพชรแล้วก็ได้เศษชิ้นส่วนฮีโร่นะครับ ระดับ S มา2 โอเค มาลุยต่อ จัดไป วอลโปเริ่มแข็งแล้ว อัพมาเรียบร้อย ไอ้3ตัวหน้านี่ต้องแข็งไว้ก่อน แล้วก็มีตัวทำ damage ตัวจบสกอร์อย่างเก็กโคโมเรีย อะไรนะ ดาบอะไรนะ 180 อะไรพรประการอะไรของโซโลสักอย่าง ชื่อแม่งอย่างเท่ โหโซโลแม่งโดนฟันทีแม่งครึ่งหลอด นี่เรามีเก็กโคโมเรียอยู่ไม่กลัวหรอก อุ้ย เจ็บ เจ็บ เริ่มเจ็บหนัก นี่ไง โห หรือจะเอาโมเรียไปยืนข้างหน้าดีวะ โมเรียก็แทงได้เหมือนกันนะ mission สำเร็จครับ เห็นไหม เราก็ไปรับไปเคลมได้นะ เนี่ย สามารถไปเคลมไปทำอะไรได้ อ๋อ มันไม่ให้มาที่ Daily Mission นะครับ ได้เพชรมา 20 นะ แล้วก็ Active อะไรเนี่ย เหรียญ Active มา 10 Main Mission เราก็ได้มา นี่ ลุยต่อไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้นน่ะ ยังอยู่ในไซรัปวิลเลจนะครับผมก็คือ เจอกับไอ้จอมโจรคุโระอะตอนที่มันบุกขึ้นไป ไอ้หมู่บ้านของอุซปอะนะ ปราบแม่งซะหน่อย บอสใหญ่ของด่านนี้ก็คือแน่นอนครับเป็นทางกัปตันคุโระแน่ๆนะ เดี๋ยวตอนด่านสุดท้ายด่านบอสเจอกัปตันคุโระเดี๋ยวเอาโมเรียมาเป็นตัวแท้งข้างหน้าดีกว่า แล้วเดี๋ยวเอาโซโลไปอยู่ข้างหลัง โอ้โหวาโปแม่งก็อัพมาแม่งก็ไม่ได้หนาอะไรมากเนี่ย ครึ่งหลอดพระเจ้าจอร์จ 68ขอบคุณมากโอ้โหแนวหลังไม่โดนเลย คีอัพครับ วาโปกูไปแน่ เอาหน่อยดิโอ้ยโอเค จะโดนตัวยิงข้างหลังนี่แหละ งับไป ไอตัวหลังแม่งยังอยู่เนี่ย เร็ว ทีเดียว ทีเดียวสวยโอ้โหเกือบได้2ดาวแล้วนะ player เราเกมยังคงเป็นเก็กโคโมเรีย 2,758 damage โซโล 2,000 damage แล้วก็ลูฟี่ 1,700 มานี่ก่อนเลยดีกว่า ไอ้ด่านสุดท้ายนี่ บอกเลยเจอกับตันคุโระ วาโปมาอยู่ข้างหลังเลย ไปอยู่ข้างหลังเลยฮะ กัปตันคุโระ เอาโซโลมาเป็นตรงปีกมาอยู่ด้านข้างดีแล้วนะเพราะมันฟันแนวลึกนะ ฟันแนวลึก2ตัว ฟันทีมันโดน2อ่ะ เห็นไหมเห็นไหม ฟันทีมันโดน2ตัว โอ้โหอุ้ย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  อะไรอ่ะ ถ้าอันติของมันครับ อะไรนะไอหลอนปิดชีพอะไรทักอย่างเนี่ย ในอนิเมะนะ มันฟันลูกน้องตัวเองด้วยนะมันแบบ คือมันโจมตีโดยมันจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครอ่ะแต่แรงไงท่ามันแรงไงไอ้กัปตันคุโระเนี่ย ดูเดโมเรียเลือดไม่ลดเลยอะ MVP นะฮะ สรุปว่าโปนี่กูเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย จริงๆมันเป็นตัวแท้งนะครับแต่แม่งแท้งไม่ไหวไม่ถึกอ่ะ โอ้โหโมเรียทำ damage ไป 3,200 อ่ะ โซโล 1,500 ลูฟี่ 1,200 อันนี้คือจบ อันนี้ไปแล้วนะ จบ chapter ที่3ไปแล้วนะ อันนี้ขึ้น chapter ที่4แล้ว ด่านแรก ผมไปกด next ไง ถ้ามันกด next คือมันจะต่อไปเลย มันจะต่อเนื่องไปเลย มันจะเล่น chapter ต่อเนื่องไปได้เลย เนี่ย เอาโซโลไว้ตรงด้านข้างดี ฟันแนวลึก2ตัว มีโอกาสติด stun ด้วย แสดงว่าโมเรียมันโจมตีโอ้โห โซโลกูครึ่งหลอด เฮ้ย ชิปแล้ว สงสัยได้2ดาวแน่เลย เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ เอาหน่อยเร็ว เร็ว โมเรียเร็ว โมเรียเร็ว เราต้องการ ulti ของนาย เร็วเร็ว สวย โอ้โห มาจังหวะสุดท้าย โอ้โห ทำ damage คนเดียว 5,600 ครับ เก็กโคโมเรีย โซโล 1,900 ลูฟี่ 1,700 กูออกมาก่อนเลยดีกว่า เนี่ย chapter ที่4แล้ว เราสามารถกลับไปรับหีบสมบัติใน chapter ที่3ได้นะครับผม นี่นะ ทางด้านซ้ายนะครับ เป็นรางวัลนะ กดรับไปเลยครับ นี่ ได้เบลลี ได้เพชร แล้วก็ได้ EXP มา ส่วนอีกหีบหนึ่งที่เราไม่ได้ เพราะว่าเราได้สองดาวเนี่ย ไออันเนี้ย เราไปจัดการเก็บมันละ ตอนแรกได้2ดาวใช่ไหม คราวนี้เอาโมเรียมาอยู่ข้างหน้า จริงๆโซโลน่าจะไปอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม เพราะมันแนวลึก2ตัวไง ฟันทีมันได้ประโยชน์เนี่ย มันโดน2ตัว แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็เอาอยู่ เห็นไหม มันฟันทะลวงลึกนะ ทะลวงแนวลึกอะ ถ้าไว้ตรงกลางคือมันสามารถตายได้2ตัวเลยอะ ส่วนโมเรียมันทำ damage แนวหลังไง ที่ได้2ดาวรอบแรกเพราะว่าวาโปเนี่ยด้อง เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา สบาย ใสๆเลยดีกว่า level up ไปเลยครับ เป็นเลเวล15ไปแล้ว มีโหมดเปิดด้วย พาส กดเข้าไป ได้รับเศษลูฟี่ 20 นะครับผม สวยงาม ให้มากดที่ follow แล้วไปที่ลูฟี่ awake เหรอ อ๋อ มาตรง awake ครับ แล้วกด activate กดตื่นนั่นเอง นี่ไงก็กดไปเลย กดตื่นลูฟี่ไปเลย เต็มที่ไปเลย นี่ และไอ้คาลิฟา อุ้ย นี่ไวเปอร์เต็มเลย กดตื่นไปเลยครับ รัวๆเลย จัดหนักจัดเต็มให้ไวเปอร์ นี่คาลิฟาตะกี้เราได้มาไง ตอนจับกาชาฟรีไงเนี่ย ตอนนั้นตะกี้หาไม่เจอนะ ต้องมากดตื่นตรงนี้นะครับ ไอโจดี้มัน อ๋อ มัน A ว่ะ โจดี้มัน A ฮอกแบ็ก A คาลิฟา B วอลโปงไปไกลเลยปะ เอาหน่วย support มาอยู่ทีมเราดีกว่า หรือเอาโฮดี้มาดีวะ ดูโฮดี้ก่อน ว่า skill มันมีอะไรมั่ง ทำ damage 100% ใส่ศัตรูตัวเดียว damage 250 damage แลโรเหรอ แถวหน้าหรือเปล่า แถวหน้ากระดานอะนะ แล้วก็ อะไรเนี่ย เพิ่มคี damage ให้กับทั้งทีมนะครับ 2 turn 50% โอ้ โคตรดีเลยว่ะ แล้วนี่ก็ restore 200 แต้มนะครับ เมื่อทำการโจมตี basic เอาโฮดี้มาแทนไอ้ฮอกแบ็กดีกว่า น่าจะดีอ่ะ น่าจะดีกว่า ฮอกแบ็กแม่งกาก เอ้ยไม่ใช่ฮอกแบ็ก ไอ้วอลโป วอลโป อัพโฮดี้เลย นี่ อัพจาก white เป็น green ต่อเนื่องไปเลยดีกว่า โฮดี้มาเข้าทีมดีกว่า ไปกดรับไอ้นี่นะครับ รับเคมิชชั่นนะครับ ได้มา60 พลังงาน ไปลุยกันต่อเลย chapter 4 ไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายอะไร take all ไปเลย อุ้ย rank A นามิ ได้นามิมาว่ะ นี่ตะกี้เราไม่ได้รับหีบสมบัติเลย นี่ chapter ที่4เป็น บาลาตี้ อ๋อ บาลาติเอ ขึ้นเรือซันจิ เจอเชฟขาแดงกันหน่อย ด่านบอส น่าจะเจอกับไอ้พวกกิงอ่ะ ใช่ไหม เจอกับกุ๊กอะไรสักอย่าง battle ไปเลยฮะ บอลโปงไปไกลเลย โฮดี้ลงมา นี่ดูดิ เพิ่มโคตรเยอะเห็นป่ะ เอาโฮดี้ดีกว่า อย่างน้อยมันยังเป็น rank A แล้ว damage มันทำเป็นหน้ากระดานอ่ะ มันยังมีประโยชน์อ่ะ พูดง่ายๆ เดี๋ยวดู โอ้โห damage โฮดี้ก็ใช้ได้นะ 200 กว่า โจมตี basic ใช้ได้อยู่ สวย โซโลกูบางบาง อยากเห็น skill ulti ของโฮดี้ว่ะ หน้ากระดานข้างหน้าหรือเปล่า โซโลกูจะตายแล้วเนี่ย เป็นโจมตีเดี่ยวเหรอ ทำไมมันขึ้นว่าหล่อวะ แล้วทำไมมันเกมตัวหูย โอ้โห โซโลกูจะตาย ลูฟี่กูก็จะตาย โอ้โห นี่ไงพลังลับ นี่ไง ลูฟี่กับโซโลกูจะด้อง เริ่มจะไม่ไหวแล้วอะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้3ดาวสิ เหลือกทรงแล้วเนี่ย ไปเก็บของกันหน่อยดีกว่า ไปที่พลาสนะ นี่ แล้วก็มาที่หีบสมบัติ มารับไอ้ตั๋วสุ่มกาชาสีเขียว ไปที่ Benefit เกมใช้เพชรไม่เอา นี่ กล่องสุ่ม Weekly Pack ฟรี จัดมาเลย เพชร จดหมายมีอะไรมั่ง มีให้ของขวัญอะไรกูมั่งไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ นี่มารับเพชรอีก100ได้ยัง เปิดกาชาได้ยัง 4ใบเอง โอ้ อะไรวะ น้อยน้อย ถ้าเติมใช่ไหมต้อง 2,700 เพชรเลยนะ ถึงจะได้10ใบ โอ้ โคตรน้อยเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีฟรีป่าวะอันอื่นนะ10 100อันนี้ไม่มีแต้มอะไรเลยนี่หว่า อ๋อ มันต้องมี friend ก่อนใช่ไหม มัน add ยังไงวะเนี่ย หรือว่าผมยังไม่ถึง น่าจะยังไม่ถึงเลเวลที่สามารถ add เพื่อนได้ประมาณนั้นนะ ยังกากอยู่อะ ลองไปดูดิ โหมดเพื่อน add ออ เพื่อนไม่มีใครครบนะครับ ไม่มีใครรับเพื่อนรับ add กูเลย สักคนเดียว ดีจริงๆ ดีจริงๆ โฮดี้โจน Relationship เปิดแล้ว1อัน นี่ Protect ชิราโฮชิ speed บวก 10% นะครับ ถ้ามีลูฟี่นะ ถ้าโฮดี้โจนอ่ะ ตัวโฮดี้โจนมีลูฟี่ แล้วเรามีลูฟี่อ่ะ โฮดี้โจน speed บวก 10% 2,500 โฮดี้โจนแม่ง power เยอะกว่าโซโลอ่ะ บ้าไปแล้ว ลูฟี่แม่ง power 2,500 โฮดี้โจน power 3,000 แต่เลเวลเหนือกว่า 5 เลเวล ลองอีกสักที ขออีกที อีกทีหนึ่งนะน้อง เอาโฮดี้โจมาอยู่ข้างหน้าดีกว่า ลูฟี่ไปหลบ ไหวป่าวะ โฮดี้โจมันก็เหนียวอยู่นะ พอได้ โอ้โห เกือบ300 ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห ไม่เข้าเลย สงสัยได้ ไม่ได้ละ น่าจะจบที่ด่านนี้แหละ แล้วเดี๋ยวต้องไปอัพตัวละครกันใหม่ โอ้โห โฮดี้โจแม่งกากว่ะ ต้องลองนามิกับฮอกแบ็กอะ เราต้องเอา damage แบบแถวหน้า หรือว่า damage แบบใส่ศัตรูทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย โฮดี้โจมัน ulti มันเป็นแบบว่าโจมตีใส่ตัวเดียวไง เหมือนลูฟี่อ่ะ เนี่ย โซโลกูจะด้องละ ไม่ทัน เหลือ2ดาวแล้วครับ เรียบร้อย คงต้องจบคลิปนี้ไปด้วยด่านนี้แหละ เดี๋ยวต้องไปทำการฟาร์มก่อน กาชาก็10ใบก็ไม่ได้ ได้มา2ดาวนะครับ ด้องไปตัวหนึ่งคือโซโล ยืนไม่ไหว 3,900 damage เลยนะ โฮดี้ 2,600 โซโล 2,200 ลูฟี่ 1,700 โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าแล้ว ผมมาทำฟาร์ม ผมนั่งฟาร์มแล้วเดี๋ยวผมมาลุย chapter ที่4ให้จบ แล้วก็มาเปิดกาชาต่อนะครับในคลิปหน้า โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงก็จะมาเล่นเกมอะไรหรือทำคลิปอะไรก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ